สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเนชั่นสุดสัปดาห์กับ3 บก.เสาร์นี้อยู่กับพี่ช้างสมชายมีเสนพี่วีเวียศักดิ์พงศรและก็ลุงบากบั่นบุญเลิศครับ
เอ้า ทำไมผมลุงคนเดียวอ่ะคุณน่ะลุงวี
วันนี้พร้อมหน้าพร้อมตา
ครับ
โอ้โหมากับแนวทางทิศทางว่าจะมีการปรับครม.
เอ้าปรับไปแล้วไม่ใช่เหรอ
จะปรับอีก
จะปรับอีก
จะปรับอีกฮะ
นี่คุณเศรษฐาเป็นนายกรัฐมนตรีจะปรับแล้วปรับอีกเลยเหรอ
ทำไมอ่ะ
อย่างน้อยขั้นแรกเนี่ย ที่แบบลาออกไปหนึ่งท่านเนี่ยนะคุณกฤษดาเนี่ย
ครับ คือ
ต้องจะเร็วไหมช้างว่าปรับเร็วไหมเพิ่มไหม
ไม่เร็วไม่เร็ว
ไม่เร็วนะคิดว่าไม่น่าเร็วนะ
ไม่เร็ว ไม่เร็ว
เพราะ
ไม่เร็วต้องหนึ่งเนี่ยนะที่ไม่เร็วเนี่ย ต้องหากระทรวงอยู่ให้ได้ก่อนในโควต้ารวมไทยสร้างชาติ
รวมไทยคือถ้าดูทิศทางแล้วรวมไทยสร้างชาติไม่น่าที่จะลงกระทรวงการคลังแล้ว
ไม่ได้กระทรวงการคลังแล้วจะไปกระทรวงไหน
ไม่ดีแล้ว กระทรวงพาณิชย์ก็มีแล้ว
ก็เต็ม
กระทรวงเกษตรผู้กองให้ไหม
กระทรวงเกษตรกันแล้ว
กันเหรอไม่ได้
ขอเหมา
ขอเหมาเลยเหรอกระทรวง
ขอเหมา
ได้ไปกระทรวงไหน
ศึกษา <laughs> นั่นน่ะสิ
ไปกระทรวงมหาดไทยก็เยอะแล้ว
กระทรวงใครเต็ม
เต็ม
มัน
กระทรวงศึกษาธิการ
เตะ
พอได้เหรอ
ไม่ใช่พอได้
สองหนุ่มพอแล้ว
สองคนนั้นก็ตกลงมีสองคนหรือหนึ่งคน
กระทรวงสาธารณสุข
สองคน
2 คน
เท่ากับหนึ่ง
กระทรวงสาธารณสุข
ก็สองคนแล้ว
กระทรวงสาธารณสุขกระทรวงแรงงาน
กระทรวงแรงงานยังไม่มีรัฐมนตรีช่วย
ภูมิใจไทยยอมไหม
ไม่แน่ก็ยอมแต่ว่าไม่แบ่งงานไงมันมีอยู่ 4หน่วยเท่านั้นเองกระทรวงแรงงาน
แต่ที่เราพูดถึงการปรับครม.ครั้งใหม่ไม่ได้พูดถึงการปรับครม.ซ่อมจากที่หายไป1 คนแต่พูดถึงทิศทางการปรับครม.หลังการปฏิรูประบบราชการตอนนี้ก็บอกว่าเปิดสภาขึ้นมาเนี่ย เดือนกรกฎาเนี่ย
ครับ
จะมีการเสนอกฎหมายว่าด้วยการปฏิรูปราชการในยุคเศรษฐาทวีสิน
เหรอ ตอนนั้นเนี่ยล่าสุดแห่งการปฏิรูปราชการเนี่ยเกิดขึ้นในสมัยรัฐบาลของคุณทักษิณชินวัตร
ครับ ปี 45 ปี45นะ
ล่าสุดนะ ที่แบ่งจากกระทรวงเป็น20กระทรวง
ใช่
กี่กระทรวงนะตอนนั้น
จาก14กระทรวงเป็น20ปฐมบทสิ่งที่เราจะวิเคราะห์เจาะลึกกันวันนี้และนำไปสู่การปฏิรูปการนำไปสู่การปรับครม.รอบใหม่เนี่ย
ครับ ครับ
มาจากนี้ครับหลังเปิดประชุมสภาสมัยหน้าซึ่ง2 กรกฎาคมนะเพื่อไทยเตรียมเสนอกฎหมายสำคัญหลายฉบับ
ครับ
เขาบอกอาจเรื่องแบงค์ชาติด้วยบอกไม่แน่ใจนะ
ครับ
ครับ
เพื่อผลักดันนโยบายให้รุดหน้าหนึ่งในนั้นก็คือพรบธนาคารแห่งประเทศไทยและกฎหมายปรับปรุงกระทรวงทบวงกรมใหม่หรือการปฏิรูประบบราชการอีกครั้งหนึ่ง
อ่า อ่า
ครับ
ครับ
หลังจากเคยสำเร็จมาแล้วในยุครัฐบาลคุณทักษิณชินวัตรนี่
อ่า เอ๊ะ
พรบธนาคารแห่งประเทศไทยที่จะมีการปรับจะมีการปรับอยู่แค่2เรื่องเท่านั้นเอง
ใช่
นั่นก็คือแยกกระบวนการทำงานของธนาคารกลางให้ดูแลนโยบายการเงินนโยบายอัตราแลกเปลี่ยนและระบบชำระเงิน
ส่วนสถาบันการเงิน
ส่วนสถาบันการเงินแยกไปอีกหนึ่งแผนกหนึ่งหน่วยว่างั้นเถอะคล้ายๆกับกลต.
เอ้า เขาปรับกฎหมายไม่ใช่เพื่อต้องการปลดผู้ว่าแบงค์ชาติเหรอไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกับเรื่องอิสระไม่อิสระแต่หัวใจ
อ่า
อ๋อ
ที่เท่าที่ทราบคือแยกนโยบายการเงินกับสถาบันการเงินออกมาอันจับตาเลยกันแต่
อืม
อ่า
ที่ต้องวิเคราะห์เจาะลึกมีผลต่อการปรับครม.ต่อไปเขาบอกว่าถ้าปฏิรูปราชการเสร็จปรับครม.นะครับปฏิรูปราชการเนี่ย
ครับ เพราะเวลาปรับเราปฏิรูปราชการเสร็จเนี่ย
ก็ต้องปรับคนครับ
การมีการเปลี่ยนกระทรวงกรม
ยุค
ใช่
ต่างๆ
อ่า
เอามาดูแค่ปฏิรูปราชการเอายุคสมัยใหม่แล้วกันนะไม่ต้องถึงสมัยก่อน
ครับ <laughs> ไม่ต้องถึงสมัยอยุธยา
อ่า
เอาแค่สมัยยุคนายกอนันต์ปัญญารชุนแล้วกัน
ครับ
ตอนนั้นมีกี่กระทรวงพี่โอ15 กระทรวง
ทั้งหมด 15กระทรวงครับ
ครับ
15กระทรวงนะ
15กระทรวง นะทั้ง 15กระทรวงมีการปรับใหม่
มาจริงๆคือเขาเรียก14กระทรวงแหละ
กับ
ครับ
แต่มันมีสำนักนายก
หนึ่งสำนักไง
อ๋อ
รัฐมนตรี
นับไปนะเนี่ยนะกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยสิ่งแวดล้อมเนี่ยตอนนั้นเปลี่ยนชื่อเมื่อ4
ครับ
เมษายน 35นะ
อืม
ปี
ครับ
4 35 นะนี่
35 ตั้งกระทรวงใหม่ขึ้นมาหนึ่งกระทรวง
14 กระทรวง 1ทบวงนะครับนี่คือนะครับสมัยยุคอนันต์ปัญญารชุนนะครับ
ใช่
ครับ
จำได้กระทรวงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและพลังงานตอนหลังผ่าออกไปกระทรวงเทคโนโลยีก็แปลงมาเป็น DES
เนี่ยคือเนี่ย
ครับ
พลังงานก็แยกมาเป็นหนึ่ง
ครับ
ที่พี่โอพูดถึงก็คือในยุคนี้ครับ
กระทรวง ครับ
ในยุคของคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยถูกพูดถึงกันเยอะ
ครับ
แล้วก็บอกว่าตอนนั้นจำได้ไหม
อ่า
ส่วนหนึ่งของการรัฐประหาร
ครับ
มาจากเรื่องนี้ด้วยนะส่วนหนึ่งนิดหนึ่ง
นิดเดียวเป็นข้ออ้าง
นิดหนึ่ง ก็อ้าง
เป็นข้ออ้างครับ
จริงเนี่ยต้องยอมรับนะฮะการปรับวง ปฏิรูปราชการจะแบ่งจะยุบหรืออะไรเงี้ยนะตอนนี้โมเดลเนี่ยไม่ได้บอกเพิ่มกระทรวงนะโมเดลอาจจะควบรวมอะไร
ครับ ควบรวมกัน
ใช่
ต่างๆขึ้นมาและเปลี่ยนภารกิจ
พอถึงยุคของคุณทักษิณชินวัตรเมื่อปี 45 เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็เพิ่มจาก
ครับ
14 กระทรวงเป็น
ครับ
20 กระทรวงเพิ่มมาอีก 6 กระทรวง
จริงๆเนี่ยมันคือ13เราไปนับสำนักนายก
นับนายกด้วย
ซึ่งเป็นตัวคนที่บริหารทั้งหมด
ครับ
ก็คือนายกรัฐมนตรี
ครับ
6 กระทรวงที่เพิ่มขึ้นนี่
กระทรวงท่องเที่ยวและการกีฬาเดิมเนี่ยไปอยู่ในสำนักนายกนะฮะ
ต่อมาคือกระทรวง
กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยเป็นการแบ่งแยกเอาหน่วยงานของมหาดไทยมาเป็นส่วนใหญ่
ดึงมาใส่มา
ดึงมหาดไทยเป็นส่วนใหญ่
สมัยเดิมเขาเรียกกรมประชาสงเคราะห์ครับ
ครับ
อ๋อเหรอกรมประชาสงเคราะห์
ก็แยกกรมประชาสงเคราะห์นั่นแหละออกมาเป็นกระทรวงพัฒนาสังคมและ
แล้ว
อ๋อที่อยู่
ความมั่นคงของมนุษย์
ก็ที่
สะพาน ไอ้
สะพานเหลือง
บ้านขาวสะพานเหลือง
สะพานขาวไอ้ตรงนั้น
สะพานขาว
สะพานขาว
ตรงนั้น
และก็ที่ตั้งกระทรวงก็อยู่ตรงนั้นน่ะ
ยังอยู่ที่เดิม กระทรวงที่3ที่เพิ่มขึ้นสมัยคุณทักษิณคือกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ครับ ครับอันนี้ก็แบ่งหน่วยงานจากกระทรวงเกษตรมาส่วนหนึ่ง
นี่ ใช่
และเอาจากวิทยาศาสตร์มาส่วนหนึ่ง
ผมให้จับตากับไอ้หมายเลข1กับหมายเลข 3นะครับในยุคคุณทักษิณที่เพิ่มขึ้นเนี่ยพอยุคคุณเศรษฐาเนี่ยเดี๋ยวมีการเปลี่ยนแปลงอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง2กระทรวงนี้อ่ะกระทรวงที่4ครับ
ครับ ครับ ครับ
กระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร
ตอนนี้ใครรัฐมนตรีอยู่นะ
ก็คือกระทรวง DES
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 นั่นเองสมัยนั้นหมอเลียบคนแรกใช่ไหมหมอเลียบเข้าไปดูแลเรื่องนี้และสร้างระบบใหม่
ครับ
ตอนนี้มีเรื่องสังคมด้วยใช่ไหมชื่อเต็มๆใช่
ใช่
ตอนนี้เป็นเศรษฐกิจเปลี่ยนชื่อแล้ว
เศรษฐกิจและสังคมไง
เปลี่ยนชื่อแล้วโอเค
เปลี่ยนชื่อ
ต่อมาคือแตกกระทรวงพลังงานออกมาจากกระทรวงเทคโนโลยี
ครับ
เมื่อก่อนไปอยู่กระทรวงเทคโนโลยีได้ไง
เมื่อเกาะกระทรวงพลังงานเนี่ยนะอยู่อุตสาหกรรมด้วยอยู่กระทรวงวิทยาศาสตร์ด้วย
กระทรวงอุตสาหกรรม ใช่
อ๋อ
ก็แบ่งออกมา
แยกออกมา
แยกออกมาไปรวมและแตกกระทรวงวัฒนธรรมออกมาจากไหนแตกออกมาจากกระทรวงศึกษาธิการ
นี่ไง
ใช่ครับ
1 3นะกระทรวงท่องเที่ยวการกีฬาทรัพยากรธรรมชาติกระทรวงพลังงานกระทรวงวัฒนธรรมจับตานะครับอันยุคนี้เนี่ยจับตานะ
มีคือ กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะ กระทรวงวัฒนธรรมอาจจะต้องรวมกัน เป็นกระทรวงเหมือนซอฟต์พาวเวอร์
ใช่
เดี๋ยวไปถึงตอนนั้นเดี๋ยวเขาวิเคราะห์กันพอยุคของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามีการยุบรวมกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ย
ครับ
ครับ
สำนักคณะกรรมการอุดมศึกษากระทรวงศึกษาธิการ
ครับ
สำนักคณะกรรมการ วิจัยแห่งชาติเข้าด้วยกัน
ครับ
แล้วจัดตั้งเป็นกระทรวงใหม่
เรียกว่า
กระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมโอ้ยาวมาก
เพราะเดิมเนี่ยนะ
ครับ
ทบวงมหาวิทยาลัยเนี่ยที่ถูกยุบเนี่ย และไปรวมกับกระทรวงศึกษา
ครับ
อาจารย์มหาลัยเขาไม่ค่อยชอบ
ไม่ชอบเหรอ
เขาไม่อยากปนกับราชภัฏ
สมัยนั้นก็อยู่ในสภาการศึกษาและอยู่ในส่วนของอุดมศึกษามันเป็นกรมการอุดมศึกษา
อาจารย์มหาลัยก็ อันนี้เรียกตอนนั้นอวใช่ไหม
ใช่
อ่ะคราวนี้แหละมาถึงณวันนี้แล้วจะนำไปสู่ทิศทางข้างหน้าที่ต้องวิเคราะห์เจาะลึกกันยุคของเศรษฐาทวีสินจะมีการปฏิรูปราชการอีกครั้งหนึ่งเปิดสภามาจะมีการเสนอกฎหมาย
ครับ ครับ
ปฏิรูปราชการยุคนี้จะมีทั้งยุบเพิ่มกระทรวงทั้งยุบทั้งเพิ่มนะ
ครับ
ควบรวมกระทรวงแล้วก็ตั้งกระทรวงขึ้นใหม่กระทรวงที่น่าจับตาที่จะเกิดขึ้นใหม่ไปกับเมกะเทรนด์ของโลกคือกระทรวง
ครับ
Climate Change นี่
Climate Change เนี่ยเพราะว่าตอนนี้เป็นภารกิจสำคัญของโลก
โอ้ยนี่เม
ครับ
ไม่ใช่ของไทยอย่างเดียวนะ
กะเทรนด์ เลยของโลกเลย
ของโลกเลยนะเพราะโลกเดือดขึ้นทุกวันโลกร้อนขึ้นทุกวัน
ตอนนี้ก็เรียกโลกเดือดแล้วนะ
โลกลวน
โลกรวนโลกเดือดและปัญหาของเราตอนนี้คือมี2ปัญหากับการขับเคลื่อนในการก็คือ1ไม่บูรณาการ
ครับ
ครับ
2 speed การ speed ของเราเนี่ยช้านะ target ต่างๆปี65ปี6ปี50ต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องมีกระทรวงกำกับตอนนี้เป็นกรมอยู่ในกระทรวงทรัพยากร
ครับ
กรมการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
เพราะฉะนั้นถ้ามีกระทรวง climate change ก็ต้องดึงหน่วยงานต่างๆเกี่ยวข้องกับกระทรวงอะไรบ้าง
ครับ กระทรวงทรัพยากร
1ทรัพยากรหนึ่งละ
กระทรวงพลังงาน
กระทรวงพลังงานเต็มๆเลยกระทรวงการคลังภาษีกระทรวงพาณิชย์การส่งออก product ต่างๆกระทรวงเกษตร
ถูกต้องภาษี แน่นอนการส่งออกใช่
โอ้โหนี่เกี่ยวข้องกับกระทรวงนะ
โอ้ย พูดง่ายคือมันต้องมีสำนักงานแผนทางด้านสิ่งแวดล้อมอยู่ในนั้นแหละ
เพราะฉะนั้นอาจต้อง
คือถ้าให้เกี่ยวหมดเลยธนาคารแห่งประเทศไทยก็เกี่ยว
อ๋อเรื่องไอ้
เพราะ กีโลน
เห็นไหม
Green Loan Finance climate finance นะ
ถ้าจะให้เกี่ยวนะ
ไม่
แต่
คือที่เราคุยเพื่อที่จะว่าถ้าตั้งเป็นกระทรวงจะดึงจากไหนบ้าง
ใช่
เอาตัวอย่างแบบนี้นะครับตัวอย่างจากต่างประเทศเนี่ยกระทรวง climate change เขาทำยังไงออสเตรเลียเป็นมีกระทรวงแล้วนะ
ครับมีแล้ว
เขายุบรวมตั้งจากกระทรวงพลังงานและโปรโมทใหม่ชื่อว่ากระทรวง
ครับ
climate change
Climate change เลย
เยอรมัน
ชื่อตรงๆเลย
กระทรวง climate change เยอรมันไปรวมกับกระทรวงเศรษฐกิจ มันอยู่ที่ของเราว่าจะรวมยังไง climate change จะรวมกับยกระดับกระทรวงพลังงานเป็นกระทรวง
ครับ
climate change ไหม โอ้โหน่าสนใจไหม
น่าสนใจครับน่าสนใจ
หรือว่าไปรวมกับกระทรวงทางเศรษฐกิจกระทรวงการคลัง
ของเยอรมันเนี่ยไปรวมแล้วมาตั้งเป็นกระทรวง climate change ไปเลย climate center เลย
และที่เป็นปมเนี่ยเยอะมากนะเป็นปมเยอะมากนี่
นี่ พี่โอเนี่ยนำเลยนะ
นี่ ผมสงสัยนะ ปรับครม.รอบนี้ปรับครม.ปรับเปลี่ยนไอ้ปฏิรูปราชการเนี่ยไอ้เรื่องเกี่ยวกับระบบราชการ bureaucracy จะเปลี่ยนไหม
ไม่
ยังไม่เปลี่ยน
วิธี
ตำรวจความมั่นคงเปลี่ยนไหม
ไม่เปลี่ยน
เอาเนี่ยนอกจากมีกระทรวงใหม่แล้วก็เกี่ยวข้องความมั่นคงน่าจะมีด้วยนะ
น่าจะรวม
ยุติธรรมเช่นเอาเนี่ยตำรวจ DSI
ครับ แต่
ปปงแบบนี้
พวกนี้เนี่ยผมคิดว่าการแยกก็เป็นการคานอำนาจชนิดหนึ่ง
ใช่ไหม
สำหรับเรื่องกระบวนการยุติธรรมเพราะถ้ารวมศูนย์ปั๊บเนี่ย ไม่สามารถที่จะคานอำนาจและทำให้เกิดผลประโยชน์กับประชาชน
วิธีคิดใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้ร้อนมากตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ครับ
ผมว่าร้อนแรกนะร้อนแรกคือร้อนอยู่ที่รวมไทยสร้างชาติ
กับภูมิใจไทย
ร้อนที่สองตอนนี้กำลังเงื้อง่าราคาแพงกันอยู่ที่กระทรวงสาธารณสุขแล้วก็เทือนไปถึง
ภูมิใจ
ภูมิใจไทย
ซึ่ง
โอ้โห
ทั้งสองร้อนที่พี่โอบอกเนี่ย เป็นการเผชิญศึกของ สองพรรคกับเพื่อไทยและนายกรัฐมนตรี
นายกดีนะ
ใช่
ไม่ใช่พรรคร่วมอื่นเลยนะ
แนวทางในการทำงานของรัฐบาลที่เป็นพรรคร่วมจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องมีการหารือกันครับ
ปักเลย
ครับ
แต่ไม่ใช่เอาลูกบอลมาโยนแล้วเตะตุ้มเข้าไป
ตอนนี้
<laughs> โอ้ไม่มีใครยอมใคร
ก็เรียกว่าข้อสั่งการนายกรัฐมนตรี
เรื่องยา
นะ ที่ทำให้เปิดศึกไปเลยเนี่ย
ครับ
นั่นก็คือข้อสั่งการเรื่องอะไร
เรื่องกัญชากลับไปเป็นยาเสพติด5 เม็ดไม่ต้องแล้ว1 เม็ดก็ยาเสพติดโอ้โห
แล้วเขาบอกว่าคนในภูมิใจไทยบอกนี่คือนโยบายของภูมิใจไทย
ใช่
ครับ
ทีนี้นายกเนี่ยเอากลับไปเลย ขนาดลุงตู่ power เยอะยังยอม
ยังยอมเลยครับ
มาดูที่สองพรรคนี้ก่อนนะ
พรรคร่วมครับ
รวมไทยสร้างชาติเนี่ยมี36เสียง
ครับ
นะครับภูมิใจไทยมี71ตอนนี้พรรคร่วมเนี่ย315นะ
ครับการปรับครม.รอบนี้รัฐมนตรีบางคนลาออกไม่กระเทือนในเชิงโครงสร้างของรัฐบาลครับ
ครับ
แต่ถ้าพรรคร่วม ถอนตัวเมื่อไหร่และโครงสร้างรัฐบาลเศรษฐาทวีสินสะเทือนทันทีเลยครับ
ไม่เป็นไร ค่อยไปเรียกพรรคก้าวไกลมา เพราะตอนนี้อำนาจโหวตสวไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วไง
ใช่
นะ
สองพรรคที่ไปเจอศึกสองพรรคเนี่ย
ครับ
ของรวมไทยสร้างชาติเกี่ยวข้องกับภาษีน้ำมันและการลาออกของคุณกฤษฎา
เรื่องอุ้มน้ำมันราคาน้ำมันเนี่ย
โอ้โห
วันก่อน
โอ้
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเสนอเรื่องของงบกลาง
ไม่ได้
6,500 ล้าน
ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้
ไม่ได้
ครม.ตีกลับ
และวันก่อนขอต่อลดภาษี
กระทรวงการคลังไม่ยอม
สัมพันธมิตรไม่ยอมเหมือนกันไอ้นี้ของรวมไทยก่อนนะ ของภูมิใจไทยเมื่อกี้พี่โอพี่ช้างบอกแล้ว
มาจากเรื่องของ กฎกระทรวงว่าด้วยเรื่องของกัญชาคืน
กัญชา
คืนเป็นยาเสพติดโอ้โหนี่แบบหนักทั้งนั้นเลยนะตั้งสองเรื่องนี้นะ
นี่พี่วีดูดีๆนะสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดรอบที่แล้วเสี่ยหนูเพิ่งมาพูดรอบนี้ว่าถูกหักหลัง
ครับ
ในระบบสภาของพรรคร่วมรัฐบาล และรอบนั้นก้ำกลืนฝืนทนแต่รอบนี้ถ้าหักกันเป็นแบบนี้ท่าทีพรรคภูมิสำคัญมากครับ
ครับ ใช่ไหม
จุดยืนของพรรค
โอ้โห มาดูก่อนเรื่องของกัญชาตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็ร้านรวงเรื่องกัญชาเยอะไปหมด
กัน พี่
ใช่ไหม
ทีนี้เนี่ยถ้าแก้กฎกระทรวง
ช้าง
ครับ
เอาเรื่องกัญชากลับไปเป็นบัญชี
เป็นยาเสพติด
ยาเสพติดซึ่งพรรคที่เห็นด้วยแน่ๆพรรคประชาชาติ
เห็นด้วย
ประชาชาติเหรอ
ประชาชาติ
เพราะเขาค้านมาตั้งแต่ต้น
เขามีนโยบายในการหาเสียง
โอ้โห
เอาถ้าคุณทำแบบนั้นถามว่าประชาชนทั่วไปชาวบ้านทั่วไปที่เดินตามแนวนโยบายเคยทำไว้ในอดีตเขาจะตกเป็นตัวประกันทันทีคุณจะทำเช่นไร
โอ้
ก็ชดเชย
โหนี่ห ลายที่นะ
อันนี้จะเป็นปัญหามาก
นี่ อันนี้คือที่มานะฮะนี่เลยนี่เนี่ยที่มา คุณอนุทินย้ำจุดยืนเดินหน้าชี้แจงกัญชามีประโยชน์มากกว่าโทษโอ้โหนี่
ยกเว้นแต่คุณอนุทินเปิดทางไว้ ยกเว้นจะมีข้อมูลทางวิชาการมายืนยันได้ว่ามันเป็นปัญหามากกว่า
มันโอ้โห
คุณอนุทินพรรคภูมิใจไทยเคยขึ้นเครื่องบินนะไปต่างประเทศไหม โดยเฉพาะอย่างเช่นไปฮ่องกงไปอะไรเงี้ยนะ
เอาถูกตรวจ
เอาไปญี่ปุ่นแล้วกันคุณติดกัญชาไปสิ
เขาประกาศเลย ห้ามนำบนเครื่องบินนะห้ามนำกัญชาหรือสารเสพติดเข้าหรอกเขาใช้คำว่า
ใช่ เข้าเครื่องบิน
cannabis เลย นะ
มาดู key point สำคัญเรื่องของปลดล็อกกัญชากลับเป็นยาเสพติดจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
ครับ
ครับ
กัญชาเนี่ยใบกัญชาเสรีเป็นนโยบายสำคัญของภูมิใจไทยส่วนสำคัญส่วนหนึ่งนะส่งผลต่อคะแนนเสียงต่อเลือกตั้ง
สายเขียว
สายยอมรับไหม
สายเขียวเป็น voter สำคัญ
แล้วคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องรักษาโรคอะไรด้วย
ในอุตสาหกรรม
9 มิถุนายน 65ปลดล็อกกัญชากัญชงออกจากบัญชี
ครับ อันนี้ตอนที่คุณอนุทินเนี่ยเป็นรัฐมนตรีสาธารณสุข
ใช่
9 พค 67 ที่ผ่านมานี่เอง
ครับ
ครับ
ทั้งคำค้นกัญชากัญชงแคนนาบิสต่างๆนะ อะไรแล้วแต่เนี่ยพบว่ามีผลิตภัณฑ์ที่ได้รับอนุญาตรวมกันกว่า
แฮม
1,400 รายการ จำไว้นะ 1,400 รายการนะ
ใช่คุณจะเยียวยายังไง
เนี่ยจะบอยฟัง
คุณจะเยียวยายังไง
มีทั้งผลิตภัณฑ์ด้านประเภทอาหารสมุนไพรเครื่องมือแพทย์และก็เครื่องสำอางโอ้โหนี่จะเยียวยายังไงจะเอายังไงต่อ
คือถ้าอุตสาหกรรมที่เกี่ยวพันกับเครื่องสำอาง
ครับ
อุตสาหกรรมเกี่ยวกับการแพทย์ กรณีของการปรับใหม่นั้นเปิดทางให้แต่กรณีของสารเสพติดอย่างเดียวครับตอนนี้ที่มันเป็นปัญหากันอย่างมาก
อืม อืม
นายกผมเชื่อว่าพรรคภูมิใจไทยและพรรคเพื่อไทยหรือคณะรัฐมนตรีเราเนี่ยเราตัดสินใจทำอะไรตัดสินใจเพื่อประชาชน
อ่า
ไม่ได้ว่าเพื่อ
คือ
เกมทางการเมืองอะไรเพื่อประชาชนอันนี้เลย
อันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้แหละแล้วที่เขาตัดสินใจมันไม่ใช่เพื่อประชาชนเหรออันนี้แหละครับที่มันจะหักกันแหละครับ
อ่า อืม
และพอพูดเสร็จครับรัฐมนตรีสาธารณสุขคนใหม่ล่าสุดนะสสมศักดิ์ก็ follow เลยฮะ
รับลูกเลย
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 เอ๊ะคนนี้เนี่ยเสนอกฎหมายเรื่องกระท่อมไม่ใช่เหรอ
กระท่อม
กระท่อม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 
ใช่ไหม ใช่ไหม
คนนี้เป็นคนปลดล็อก
อ๋อตอนอยู่
ตอนถูก
กระท่อม
ยุติธรรม
ยุติธรรม
เนี่ยเป็นมิสเตอร์กระท่อม
เพราะพอพรรคภูมิใจไทยตอนนั้นเนี่ย
ได้กัน
ปลดล็อกเรื่องกัญชา
อันนี้ก็
คุณสมศักดิ์อยู่พรรคพลังประชารัฐตอนนั้นปลดล็อกเรื่องกระท่อม
ปลดล็อกกระท่อมก่อนด้วย
กระท่อมกระท่อม
อ่า
คนละพืชกัน
ก็รับเหมือนกัน
ต้องควบคุมให้อยู่นี่รัฐมนตรีสาธารณสุขบอกไม่ใช่ให้คนไทยไปติดหรือเสพ
อ่า อ่า
ไม่รู้ถ้ายังควบคุมไม่ได้ดีก็ยังทำไม่ได้เอา
อืม
ต้องปรับแก้ตามนโยบายรัฐบาลเรื่องใช้ประโยชน์ทางการแพทย์และสุขภาพ
โอ้เด้งรับลูก
นี่ เน้นทางการแพทย์
เห็นไหมล่ะ
เด้ง
สุขภาพ
รับลูกท่านนายกไว
ไม่ได้รับลูกธรรมดาสมศักดิ์คิดอะไรทำเร็วครับ
อืม
ทำเร็วเลย
ตั้งคณะทำงานทำการศึกษาเรื่องนี้หมดแล้ว
อืม
โอ้
ตอนนี้รูปธรรมในการเดินหน้าเห็นผลไม่เกิน2 เดือน
นี่ไงที่ผมบอกนะฮะว่า
นี่
พรรคประชาชาติเอาด้วยแน่
ครับ
นี่
คุณ
คุณทวี
ทวีสอดส่อง
ครับ
ซึ่งเป็นเลขาธิการพรรค
ให้
ปัจจุบันเป็นหัวหน้าพรรคแล้ว
เป็นหัวหน้าพรรคแล้ว
รัฐมนตรีว่าการสาธารณสุขออกประกาศกระทรวงกำหนดช่อดอกและสารสกัดจากพืชกัญชาให้เป็นยาเสพติดให้โทษ
อืม ครับ
ในระหว่างที่ยังไม่มีกฎหมายควบคุมพืชกัญชาขอกลับไปก่อน
ครับ อืม
มาวางควบคุมก่อนถึงจะกลับมาใหม่โอ้โหเพื่อป้องกันเด็กและเยาวชน
โอ้พี่วี คือถ้าเอาช่อดอกและสารสกัดออกมาเป็นยาเสพติดให้โทษเมื่อไหร่นะ
ออก
ครับ
อันนั้นแสดงว่าคุมหมดแล้ว
จบเลยใช่ไหม
จบเลย
จบเลย
และ product 1,400 โอ้โห
นี่แหละครับ
นี่นะ หรือเปิดช่องให้กัญชาในทางสถานการณ์อย่างเสรีแบบทุกวันนี้นี่ก็โอ้นี่
ปิดทางไง เพื่อไม่ให้เด็กและเยาวชนเข้าไปเกี่ยวพันครับ
จำได้ไหมเคยเห็นป้ายตอนหาเสียงประชาชาติใน3จังหวัดภาคใต้ไหม
เห็น
เขียนเลยแล้วมีเลยโนกัญชา
โนกัญชาครับ
ใช่ไหม
ใช่
ใช่
โอ้
โนกัญชาคือ
การนำกัญชาออกจากบัญชียาเสพติดขัดต่ออนุญาว่าด้วยยาเสพติดของสหประชาชาติเลยอย่างชัดเจน
ครับ
เนื่องจาก UN และนานาประเทศกำหนดให้กัญชา
นี่
เพื่อการแพทย์เท่านั้น
และเป็นรัฐมนตรียุติธรรมเนี่ยคุมสำนักงานปปส.ด้วยนะ
ใช่
อ๋อเกี่ยวตรงนี้
ปราบปรามยาเสพติดด้วย
ยาเสพติด
เอาเลย
นะ ถามว่าแล้วแนวทางของภาคประชาชนเขาคิดกันยัง
ครับ
โอ้เพราะอย่ามองแค่ว่ารัฐมนตรีอย่างเดียวนะเครือข่ายภาคประชาชนที่อยู่กับสายเขียวและคนที่มี
ไงล่ะ
อ่า
product เป็นพันกว่า product ที่บอกเนี่ยแล้วจะ
อ่า
ครับ
จัดการเยียวยายังไง
ประสิทธิ์
เครือข่ายยืนยันในหลักการเดิมว่าขอให้กระทรวงสาธารณสุขจัดทำข้อมูลวิทยาศาสตร์ เปรียบเทียบแล้วนำข้อเท็จจริงนั้นมากำหนดว่าสิ่งใดควรเป็นยาเสพติด ขอมุมมองทางวิทยาศาสตร์
อันนี้ทางวิทยาศาสตร์ทางวิชาการนะ
แล้วบอกว่าจะรวมตัว
จะรวมตัว
ยื่นหนังสือ
ภายใน7 วันนี้
นี่คุณประสิทธิ์ชัยหนูนวลครับเป็นประธานเครือข่ายเลขาธิการเครือข่ายอนาคตกัญชาไทย
ครับ เขียนอนาคตกัญชาไทยนะ
หากรัฐบาลยังดึงดันไม่ใช้ข้อเท็จจริงในการกำหนดสถานะของกัญชา เครือข่ายจะประกาศการชุมนุมเพื่อให้รัฐบาลกำหนดกติกาการใช้กัญชาจากข้อเท็จจริงทั้งหมด
โอ้โหนี่
ก็เรียกว่า
ไม่
ข้อสั่งการนายก เผชิญศึกทันที
ทันทีครับ
เผชิญศึกจาก
ไม่ใช่ประสิทธิ์ชัยคนเดียวนะ
พรรคร่วมรัฐบาลและเผชิญศึกจากเครือข่ายกัญชา
นั่นคือการเผชิญศึกกับพรรคภูมิใจไทยว่าด้วยแนวทางในการเอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติด
ครับ
ตาเรื่องนี้นะฮะร้อนแน่นอนอ่ะพรรคต่อไป
ร้อนมากกว่านั้นอีกกัญชาเนี่ยยังไม่ร้อนฉ่าเทียบเท่ากับการบริหารจัดการกองทุนน้ำมันซึ่งปัจจุบันเนี้ยมันเป็นภาระต้นทุนของประชาชน
โอ้โห ครับ
ตอนนี้เตรียมรับมือไว้เลยดีเซลไป33 34แน่นอน
เขาบอกผมคุยกับ คนในแวดวงกระทรวงพลังงานบอกว่าถ้าสะท้อนราคาที่แท้จริงต้อง35
เป็นไงครับ
บาท
35เลยนะ
เห็นไหมล่ะ
ร้อนไม่แปลกครับเพราะวันศุกร์ที่ผ่านมาดีเซลขึ้นไป 31.44 แต่เบนซินลดลง
ใช่
คือแสดงว่าที่ผ่านมามันต่ำกว่าความจริง
ตอนนี้กระทรวงพลังงาน
ครับ
มีปัญหามากในการเดินหน้าอุดหนุน
นี่ ใช่
เชื้อเพลิงให้กับประชาชนเพราะครม.ไม่มีมติไม่ยอมอนุมัติไม่ซับซิไดในเรื่องของการ
ไม่อย่างนั้น
ไม่
ใช้งบกลางเลย
ลดภาษีสัมพัทธมิตรให้ไม่อนุมัติงบกลาง
ให้ไปใช้
ให้กองทุนจัดการเอง
แต่กองทุนตอนนี้จนถึงวันนี้เป็นหนี้อยู่เท่าไหร่รู้ไหม
100,000 ล้าน
110,000 ล้าน
110,000 ล้านไปแล้วโอ้
แป๊บเดียวครับเกินขึ้นมาครึ่งหนึ่งจากรัฐบาลที่ผ่านมาแล้ว
ทำให้คุณพีระพันธุ์เนี่ยไปดูข้อกฎหมายจะทำยังไงต่อก็ไปเห็นคำสั่งนายกปี
ครับ
2547 บอกว่าอำนาจกองทุนน้ำมันมี2อำนาจอำนาจหนึ่งเนี่ยใช้เงินกองทุนในการอุดหนุนแทรกแซง
ครับ
อำนาจที่สองกำหนดเพดานภาษี เอาละสิเอาละสิ
ซึ่ง การกำหนดเพดานภาษีเนี่ยกำหนดคนเดียวไม่ได้
ครับ
ต้องไปคุยกับกระทรวงการคลัง
ใช่ไหม
ถูก คุณพีรพันธ์เลยกำลังดำเนินการอยู่ชุดหนึ่งว่ากันว่า 80-90% แล้วยกร่างกฎหมายเพื่อดึงอำนาจในการคิดภาษีเก็บภาษีจากผู้ค้าน้ำมันผู้ขายน้ำมันมาอยู่ที่กองทุนพลังงานและกระทรวงพลังงาน
แล้วคุณคิดว่ากระทรวงการคลังทั้งข้าราชการและรัฐมนตรีเขาจะยอมไหม
ก็นี่ไงถึงบอกว่าร้อนกว่าอีก
ก็บอกแบบนี้ก็คือว่าในปี 66 อ่ะการใช้ในการลดภาษีสัมปทานมิตรให้นะกับน้ำมันเนี่ย
ครับ
สูญเสียรายได้ไป 120,000 ล้าน ปี 67 จบแค่เดือนเมษา
อืม อ่า
19 เมษา
19 เมษาหายไป 30,000 ล้าน
อ่า
2 ปีเนี้ย
อ่า
อ่า
150,000แล้ว
อ่า
นี่คือการปฏิบัติการในรอบที่แล้วที่ลดภาษีสรรพสามิตเพื่อดูแลราคาน้ำมันนะ
หายไป
ครับ
ตามที่รัฐบาลประกาศขึ้นมาบอกว่าควิกวินเข้ามาปุ๊บทำทันที และผลทำทันทีทำให้เสียรายได้ไปเท่าไหร่
ก็2 ปีเนี่ย
คือ
150,000 ล้าน
การลดราคาน้ำมันหรือการบิดเบือนกลไกตลาด
ครับ
ครับ
อันเดียวกันนะ
อัน
อืม
อันเดียวกัน
เดียวกันเดียว
มันได้ในแง่คะแนนนิยมแต่ความเสียหายเกิดขึ้นกับประเทศ
อืม
ครับ
ใช่
เพราะ เอาบริหารคนที่ใช้น้ำมันซึ่งเป็นเพียงกลุ่มเดียวนะ
อืม
จะบอกงั้นนะ แต่ว่ารายได้ประเทศหาย
อืม
คนที่ไม่ใช้น้ำมันแบกรับใช่ไหม
แบกรับกันทุกคนครับ
คือวันละ68 ล้านลิตร
อืม
ที่ support อยู่
ครับ
ในคำสั่งนายกปี 47 เนี่ยมันมีอำนาจของคณะกรรมการกองทุนเนี่ย
อ่า
มีอยู่10 ประการเนี่ย
10 อำนาจครับ
อ่า
รัฐมนตรีพลังงานคุณพีระพันธุ์ไปดูในอำนาจข้อ 7 ครับ
อืม
อืม
อำนาจคณะกรรมการพิจารณากำหนดอัตราภาษี
อ่า
ให้อยู่ในระดับไม่ต่ำกว่าอัตราภาษีต่ำสุดและไม่สูงกว่าอัตราภาษีสูงสุด
ครับ แต่เริ่ม
นี่ไปดูตรงนั้นไปดูตรงนั้นข้อ7ยังไม่ได้ไปดูข้อ6ก็ได้ข้อ6เขาให้คณะกรรมการกองทุนน้ำมันอ่ะกำหนด
ยึดข้อนี้ นี่
ครับ
ค่าการตลาดได้เลย
น่าลงกัน
นี่
อันเนี้ยไม่กระทบ
ใช่
อันนี้ไม่กระทบคลัง
ไม่กระทบ
อันนั้นไม่กระทบ
อันนี้กระทบกับประเทศ
อันนี้มันคืออำนาจกระทรวงการคลังอยู่ไงใช่อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องความขัดแย้งในกระทรวงการคลังซึ่งเป็นตัวแทนของพรรครวมไทยสร้างชาติ
ใช่
ตอนนี้ไม่ต้องว่ากันว่านายกยอมรับแล้วการที่คุณกฤษดารัฐมนตรีช่วยว่าการ
อืม
ลาออก
กระทรวงลาออกเนี่ยมาจากเรื่องการแบ่งงาน
แบ่งงานชัดเจนชัดเจนชัดเจน
และเป็นการแบ่งงานที่ ไม่ให้เกียรติกันนั่นแหละคือจุดที่นำไปสู่การแตกหักและลาออก
ครับ
คุณกฤษดาตอนอยู่รัฐมนตรีช่วยครั้งแรก
ครับ
ครับ
นั่นแหละครับคือคนสั่งการเรื่องลดภาษีสรรพสามิต
อืม
อ๋อเหรอ
เพื่อตอบโจทย์นายกรัฐมนตรีควิกวิน
อืม
5 วันหลังเข้าตำแหน่งลดทันทีเลย
แต่พอหายไปเนี่ยรายได้หายไป 150,000 ล้านเนี่ย
ครับ
ทำให้กลับมาทบทวนใหม่เพราะแต่ละคนมี KPI ของตัวเองไงกระทรวงคลังมี
ใช่
KPI เรื่องรายได้ใช่ไหมส่วนกระทรวงพลังงานมี KPI เรื่องของดูแลผลกระทบโอ้โห
ดูแลผลกระทบโอ้โหข่าวนี้
ต้องบอกว่าการแบ่งงานครั้งนี้เนี่ยเดิมเนี่ย
ครับ ครับ
รัฐมนตรี3คน
อืม
คุมกรมภาษีคนละกรม
คนละกรมใช่ไหม
นะคุณกฤษดาคุมกรมสรรพสามิตที่พี่โอบอกนะฮะแล้วไปตอบโจทย์เรื่องของ
ครับ
ของการลดภาษีน้ำมัน
การลดภาษี แต่ตอนนี้กรมภาษีทุกกรมเนี่ย3กรมในกระทรวงคลังที่เก็บภาษีเนี่ยเป็นล้านล้านเนี่ยนะ อยู่ที่รัฐมนตรีช่วยคนเดียว
คือรัฐมนตรีจุลพันธ์อมรวิวัฒน์
คุณจุลพันธ์
นี่ตอนหลังประชุมครม.นี่ก็ยังยืนแถลงข่าวกันดีอยู่เลยนะเนี่ย
ครับ
ครับ
ใช่
ใช่ไหม
ก็อันนี้ก่อนพอครม.ปั๊บ เสร็จแล้วตอนบ่ายเจอคำสั่ง
ครับ เจอคำสั่งใช่ไหม
ของคุณพิชัยในการแบ่งงาน
เพราะฉะนั้นการเผชิญศึกของรัฐบาลโดยเฉพาะแกนนำที่เป็น เพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยว่าด้วยกัญชากลับมาเป็นยาเสพติดและก็ตัวรวมไทยสร้างชาติที่เกี่ยวข้องในเรื่องของ อะไรนะเกี่ยวข้องกับเรื่องภาษีน้ำมันเกี่ยวข้องกับปรับครม.ล่าสุดที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคลัง
ภาษีน้ำมัน การแบ่งงาน
การแบ่งงานและต้องลาออกไปนี่คือการเผชิญศึกของสองพรรคร่วมแล้วการปรับครม.ที่ผ่านมาล่ะผลเป็นยังไงใครได้ใครเสียบอกอะไรกับเรา เบรกหน้าครับ